I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart. In this cruel little world, let's hold hands together. We can share forever.
Top of the town.
Maybe someday the sky will be colored with our love.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Top of the Town ค่ะทางช่องซุปเปอร์บันเทิงค่ะเปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะทุกวันเสาร์เป็นประจำนะคะ
Top of the Town ค่ะ เปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะ
10:30 ถึง 11:30 ค่ะ กับเราสองคนแล้วก็แขกรับเชิญระดับ
ถูกต้องค่ะ
top ๆค่ะดิฉันปุ้ยกุณธิดาธรรมวิพัฒน์ค่ะ
ค่ะ และโยโยธกาจุโลบนค่ะ
วันนี้
ค่ะพี่
พามาแถวไหนน้องโย
แถวนี้เหรอคะเขาเรียกว่าเป็นระหว่างแยกสุทธิสารห้วยขวางรัชดา
ค่ะ ค่ะ
นั่นนะคะอยู่แถวๆแยกๆนั่นน่ะ
สุทธิสารลาดพร้าว 64 ค่ะ
ใช
ขับ่รถเข้ามานะคะ ซอยชื่อซอยอะไรนะ สิทธิปัญญา
สิทธิปัญญาพี่บอกเขาหมดเลยอะ
ซอยสิทธิปัญญา แล้วก็เนี่ยเราตามหาคนเนี้ยเราตามหาคนเนี้ยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมีคนตามหาเนี่ย ค่ะ
คนที่เขาเขียนหนังสือรวยฝ่าวิกฤตค่ะ
รวยฝาก กีด
เขาบอกอย่างนี้Asia Best Young Entrepreneur 2009 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
Business Week ซึ่งเป็นนิตยสารระดับโลก คัดเลือกให้ผู้ชายคนเนี้ยอายุแบบน้อยมากเลยอ่ะหน้าตาดีด้วยนะคะ
ค่ะ
คัดเลือกให้เขาเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ติด1ใน 25 ของสุดยอดนักธุรกิจรุ่นใหม่ของเอเชีย
อื
top ไหมอ่ะ
ม
top พอไหมอ่ะ
top สิคะ พี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ top พี่จะแต่งสวยอย่างนี้เหรออ๋อ
เอามีวัตถุประสงค์
อ๋อ
งั้นขออนุญาตเข้าบ้านดีกว่า
ได้ค่ะได้ค่ะพี่มา
ถึงแล้ว
โอ้โห
คุณเฉลิมรัตน์นาควิเชียรค่ะ คือแขกรับเชิญประจำสัปดาห์นี้นะคะเข้าบ้านเขากันเนาะ
อ่า ค่ะ อุ๊ยพี่ปุ้ยแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอลงไปว่ายน้ำกับปลาคาร์ฟได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
คุณเฉลิมรัตน์นาควิเชียรค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะรู้จักชีวิตของเขาให้มากกว่านี้นะคะ ดูว่าการทำอย่างไรเขาถึงเป็น1ใน 25 สุดยอดนักธุรกิจรุ่นใหม่ของเอเชียที่ Business Week ยกย่องนะคะภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะกับแขกรับเชิญนะคะนักธุรกิจหนุ่มระดับ top ๆของเมืองไทยค่ะคุณเฉลิมรัฐนาควิเชียรหรือคุณนนท์ค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะ
ค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพเก่าเล่าเรื่องนะคะเตรียมรูปไปเต็มเลยค่ะรูปแรกค่ะคุณนนท์ค่ะ
รูปเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนั้นยังเล็กอยู่เลย
ใช่ครับ
ทำหน้ามุ่ยจังเลยอ่ะ
พอดีตอนนั้นตอนเด็กๆเนี่ยนะครับเป็นคนแบบ คุณแม่เนี่ยจับไปถ่ายรูปติดบัตรนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะเอารูปไปใช้ทำอะไรนะครับคุณ
เข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะค่ะ
ใช่ครับน่าจะนะครับแต่เป็นคนไม่ชอบไว้ผมหน้าม้าเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าถ้าไว้หน้าม้าแล้วต้องหน้าเด๋อแน่นอน
อ๋
อ่าค่ะ
นะครับคุณแม่ก็จับหวีสางสางมาด้านหน้านะครับพอ
อ ค่ะ
ค่ะ
หวีสางเสร็จเฮ้ยเราแบบงุนงิดอะ แล้วหน้าแบบถ่ายออกมาแล้วหน้าจะ
หงุดหงิด
บึ้งตึงนะครับแล้วก็หน้าก็บานๆอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ
นะครับก็กลายเป็นแบบ
ค่ะ
อ
เหมือนกะละมังแล้วก็มีผมหน้าม้ามาแปะ
คือไม่ชอบมา
นะครับ
ตอนนี้ประมาณกี่ขวบคะ
ใช่
ค่ะ
เนี่ย
นี่น่าจะประมาณ 5-6 ขวบนะครับน่าจะเป็นประมาณรุ่นเดียวกับรูปนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือรูปตอนนั้นตอนเด็กๆมากครับอายุประมาณเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
4-5 ขวบถ่ายกับทางครอบครัวเลยนะครับ
ค่ะ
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 ที่บ้านก็คือจะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ ค่ะคุณพ่อทำงานอะไรคะใส่ชุดข้าราชการอย่างนี้
คุณพ่อเป็นผู้พิพากษาครับตอนนั้นก็ที่ผมชื่อนนท์เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อรับราชการอยู่ที่จังหวัดนนท์แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่ก็คลอดผมที่จังหวัดนนท์
ค่ะแล้วอย่างนี้น้องสาวชื่อ
ครับผมก็เลยได้ชื่อว่านนท์ น้องสาวชื่อแขครับไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับ
ไม่เคยเกี่ยวกัน
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกันนะครับ
ละค่ะก็คือมีสองพี่น้อง
ครับ
นะคะ
คุณพ่อก็รับราชการแล้วก็คุณแม่เป็นแม่บ้าน
คุณพ่อรับราชการ ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ค่ะรูปต่อมาเลยค่ะ
อันนี้เลย
ค่ะ
ครับก็พอมาช่วงผมเริ่มเข้าเรียนช่วงชั้นประถมและมัธยมเนี่ยนะครับ
ให้คุณนนท์ ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เรียนที่โรงเรียนสาธิตเกษตรนะครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็เพื่อน
ตั้งแต่ป .1 ถึงม.6 เลยเหรอคะ
ผมอยู่ถึงช่วงม.4 ครับผมเพราะว่าตอนนั้นสอบเทียบ
ค่ะ
อ่า
เข้าไปนะครับสอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะรูป
อัน
นะครับ
นี้คือตอน
นี้ตอนอะไรใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็เป็นรูปกับเพื่อนๆ
อุ้ย
มัธยม
ใช่ตอนสมัย
ค่ะ
ตอนนี้ซนหรือเปล่า
เด็ก
โซน
คะ
ๆโอ้ซ่ามาก
ดูหน้าก็รู้
ไม่ดูหน้าแบบโอ้โอ้
<laughs> ดูหน้าก็ออก
ใช่ครับตอนเด็กๆนี่ซ่ามากทำทุกอย่างที่ผิดกฎระเบียบครับ
ค่ะ
เรียนเก่งไหมคะ
อ๋อ
เป็นเด็กหลังห้องตัวจริง
อื
นะครับเรียนไม่เก่ง
ค่ะ
มค่ะ
เลยนะครับแล้วก็คือเพื่อนๆเนี่ยรู้กันว่าคุณนนท์นี่คือโง่นะครับโง่แล้วก็เกเร
แบบที่เขียนไว้เลยใช่ไหมคะว่าผม
อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่คนเรียนเก่ง
ใช่ไม่ใช่คนเรียนเก่งเลยก็มี
เรียนไม่เก่งอืม
ค่ะ
สิ่งที่เชิดหน้าชูตาในชีวิตก็คือจะเป็นคนวาดรูปเก่งนะครับเป็นคน
ค่ะ
อืม
ชอบวาดรูปเนี่ยฮะ
ตั้งแต่เด็กๆค่ะ
แล้วตอนนั้นไม่เรียนเอกอะไรคะเนี่ย
ตอนนั้นเรียนตอนแรกเรียนวิทย์ก่อนครับเรียนวิทย์คณิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สักพักเนี่ยนะครับอาจารย์ก็ผมก็อาจารย์เขียนโจทย์สมการในห้อง
อืม
ค่ะ
นะครับผมก็ถามอาจารย์ครับทำไมสมการต้องเท่ากันสองข้าง
ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็บอกว่างั้นย้ายแผนเลยนะครับย้ายไปอยู่แผนศิลป์ไปเลย
ค่ะ
ถามมากนะ
นะครับคือแบบอาจารย์ครับในโลกนี้มีอะไรเท่ากันด้วยเหรอพ่อแม่ยังรักลูกไม่เท่ากันเลยนะครับก็โดนจับ
เออ
ไม่แต่โยนทำไม
นี่คือแนวเด็กสาธิตเลยนะ
ไม่ไม่ค่ะ
เหรอครับ
ชอบตั้งคำถาม
พี่ปุ้ยไม่หรอกที่ทำไมโยสนใจภาพนี้เป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ทำไมคะ
เห็นภาพนี้ไหมคะและเห็นบุคคลในภาพนี้ข้างหลังไหมคะ
ค่ะ
แว่นหมดใช่ไหมฮะ
แว่นหมดเลยค่ะ
อันนี้ห้องวิทย์ครับ
มีคนนี้คนเดียวค่ะ
ใช่อันนี้ห้องวิทย์
นี่ดูเขาเก่งศิลปะตั้งแต่
อืม
เป็นคนชอบวาดรูปมากอันนี้
เด็กๆค่ะ
ค่ะ
ก็ตอน 5-6 ขวบเนี่ย
โชว์ให้ดู
วาดรูปตัวเอง นะครับนี่เหมือนไหมผมหน้าม้าหน้าเหลี่ยมๆนะครับ
นี่ผมหน้าม้าเอ อ หน้าม้า น่ารักอ่ะ
หน้าเหลี่ยมๆในด้านดีนะครับ
หน้าเหลี่ยมด้านดี
แล้วก็มีแบบ
นี่ผมมามี
สี่แขนสี่
สี่มือ
ค่ะ
มือสี่ขาอะไรเงี้ยนะครับก็ดูเป็นคนช่างจินตนาการตั้งแต่
ค่ะ
จินตนาการค่ะ
เด็กๆใช่ก็แบบเด็กๆเนี่ยฮะชอบวาดรูปมากนี่เป็นแบบรวบรวมผลงานตั้งแต่แบบ
ค่ะ
ค่ะ
เฉลิมรัตน์ค่ะนี่
สมัยแบบนี่ตั้งแต่ป .4 เลยอันนี้เป็นพัฒนาการครับในด้านลบนะฮะจากหน้าม้านะครับเริ่มมา
นี่
ค่ะ
ผมเป๋ผมเป๋ก็ยังหน้ามุยอยู่นะครับ
ผมเป๋ละ ใช่ใช่
สักพักเริ่มแปลงร่างนะครับมาเป็น
ค่ะ
call girl
ว้ายคิดได้อย่างไร
ครับผมก็
เฉลิมรัตน์ทำไปได้
อันนี้เป็นเล่มที่แบบผมรวบรวมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นี่วาด
แต่เขาว่ารูปสวยนะดูดิป.4 เนี่ยเทคนิค
อืม
อาณาจักรริมบึง
สีไม้ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
นี่มัธยมละ
ใช่อันนี้ก็เริ่มพัฒนาการจากเนี่ยฮะช่วงที่บอกว่าจากเรียนวิทย์คณิตเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จนในที่สุดเขาก็ย้าย
ย้ายมาเป็นเด็กศิลป์
อืม
ไปเป็นศิลป์ศิลปะเลยที่
ค่ะโ
ค่ะ
สาธิตเกษตรนี่ดีอย่างมีศิลป์ศิลปะด้วยคือ
ห
ค่ะ
อืม
ถ้าแบบเราชอบด้านไหนเป็นพิเศษ
ไม่ใช่ศิลป์ภาษา ค่ะ
ไม่ใช่มาบองชูมา
ค่ะ เนี่ยก็ไม่ไหวอีก
อ่าฮะ
อันยองฮาเซโยนี่ไม่รู้เรื่องอีกจำไม่ได้นะครับก็
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่
วาดรูปเป็นหลัก
เขาบอกว่าเขาเป็นเด็กหลังห้องเขาบอกเขาเรียนไม่เก่งทำไมเขาเรียนแค่ม.4 แล้วเขาสอบเทียบได้แล้วเข้าเรียนมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะนิเทศศิลป์ตั้งแต่อายุแค่15 ปีอะคุณผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
จริงๆเป็นคนที่ก็บอกว่า เรียนไม่เก่งเนี่ยจริงๆแต่สอบเทียบเนี่ยผมว่าใครๆก็สอบผ่านนะฮะรุ่นผม
ค่ะ
รอ
เนี่ยคือ200กว่าคนเนี่ยพอ
คือฮิตฮิตใช่ไหมคะ
ถึงม.6 เนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณสัก 60-70 คนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สอบเอ็นติดที่ศิลปากรเนี่ยเนื่องจากว่าคือมันเอ็นคะแนนวิชาพวกทางด้านทักษะด้านศิลปะ
ค่ะ
ศิลปะ
เนี่ยเยอะมากนะ
อ
ค่ะ
ครับแล้วก็เราเป็นคนวาดรูปเก่งตั้งแต่เด็กๆเรียกว่าเชิดหน้าชูตาอยู่ด้านเดียวเลย
ืม ค่ะ ได้รางวัลมาตลอด
นะครับ ใช่ก็คือเป็นตัวแทนของที่โรงเรียนเลยนะครับได้ไปยืนหน้าเสาธงแต่ไม่ได้โดน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำโทษนะครับคือไป
ค่ะ
ฮะ
ยืนแบบมอบโล่มอบ
นี
อ่า
รางวัลเลย นะค่รับก็จากที่เพื่อนๆมองว่าโอ้โหเหลิมรัดเหรอต่ำ
เหลิมละ
อ่า
นะครับต่ำแต่ถ้า พูดถึงในด้านศิลปะเนี่ยจะเป็นแบบสิ่งที่แบบอัปเกรดตัวเองขึ้นมาได้ทันที
อ่าค่ะ
แล้วกลุ่มเพื่อนนะคะ
นะครับ กลุ่มเพื่อนก็จริงๆก็เพื่อนๆด้วยกันเนี่ยก็มีหลายท่านเนี่ยก็ชอบวาดรูปนะครับแล้วก็เริ่มบางท่านก็เป็นสถาปนิกนะฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เราแบบเราไม่เก่งเลขใช่ไหมครับไม่เก่งฟิสิกส์นะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เราก็จริงๆคุณแม่ก็อยากให้เป็นสถาปนิกนะครับเพราะดูเหมือนเป็นอาชีพที่แบบมีเกียรติหน่อย
ค่ะ แต่สถาปนิกต้องเรียนวิทย์คณิตน่ะ
ค่ะ
ใช่เราก็เลยแบบเฮ้ยมาเรียนเราเป็นคนชอบแบบ
ค่ะ
เหมือนมีหัวการค้านิดๆด้วย
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับเราก็เลยมาเรียนด้านนิเทศศิลป์
ค่ะ
นะครับนิเทศศิลป์ที่ศิลปากรเนี่ยคือเขาจะเรียนเกี่ยวเรื่องของการคิดโฆษณา
อืม ค่ะ อ่
อื
นะครับค
า
ม
ล้ายๆกับพวกทางด้านสายนิเทศศาสตร์
ทางของเราเลยค่ะไหน
นิเทศศาสตร์อ่ะ
อะไรอย่างนั้น
ดูรูปตอนเรียนศิลปากรดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะแสบซ่าขนาดไหน
ครับ อันนี้
อุ้ยน่ารัก
จะเหลือแล้วจะเหลือแล้ว
แรกๆนี่ยังไม่ทราบครับอันนี้บอกว่า
นี่ นี่
เฟชชี่
ใช้นี่ตัวเองใช้นายยังอะตอนเป็นเฟชชี่อยู่ศิลปากรน่ะ
คนอื่น ตอนนั้น15ครับยังต้องไปเรียนรอดออีก2ปี
โห
อืม
ที่ศิลปากร
โอ้
ค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยอะอ้อ
ใช่
เฟชชี่อ่ะ
มากมาก อ้อมากมาก
คนอื่นนี่เขาผมยาวกันหมดนะครับเราหัวเกลียนไปเลย
ค่ะ นี่
นะครับ
เพราะต้องเรียนรอด้วยใช่
คือพวกอาจารย์ใช่
มี
ไหม
พวกอาจารย์นี่เขาเรียกแบบคือเป็นเรียกไอ้ยิ้มครับ
ฉายาไหมฮะ
ไอ้ยิ้มที่ศิลปากรเนี่ยชื่อไอ้ยิ้มเพราะว่าเวลาแบบเขารับน้องซ่อมน้องอะฮะที่
ค่ะ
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 แบบว้าอะไรเงี้ยเฮ้ยเงียบ
น่ากลัว
เงี้ยเราก็
ยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียวเฮ้ยวิดพื้น
ยิ้ม
อะไรเงี้ย
แล้ววิทย์ไหมยิ้มแต่วิทย์ไหม
ไม่วิดยิ้ม
ไม่วิทย์ ยิ้มอย่างเดียว
นะฮะยิ้มอย่างเดียวหรือแบบมีวันศุกร์ดิบเนี่ยเขาจะมีแบบเพื่อนผู้ชายเนี่ย100 กว่าคนเนี่ยต้องถอดกางเกงหมดนะครับแล้วก็ถอดกางเกงในด้วยนะ
อืม
โอ้
แล้วเอาไปขยำรวมกันในถุงเดียวกัน
อุ้ย